พร้อมมากพร้อมมาก <laughs> เก่งจังเลย แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ Centre Point Prime พัทยา เขาจะมีบริเวณพื้นที่สำหรับให้เด็กๆนะครับ ได้ออกมาทำกิจกรรมก่อนที่จะเข้าสู่ภายในตึกตัวอาคาร โอ้มีสวนสนุกขนาดเล็กนะครับ ให้น้องๆได้เล่นนะฮะ มีเครื่องเล่นอุปกรณ์นะครับ Morning ตื่นมาชอบแน่ๆเลย เพราะตอนนี้คุณหนูเขาหลับอยู่ในรถยังไม่ยอมตื่นเลยนะฮะ ตอนนี้เราเช็คอินได้ห้องอยู่ชั้น 21 นะครับ นี่คือที่พักของเราเนาะ เราก็มาติดต่อนะครับ เพื่อรับห้องกุญแจห้องนะครับ รับกุญแจห้องตรงบริเวณตรงนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อรับกุญแจแล้วเราก็จะเดินทางนะครับ ไปเข้าสู่ห้องที่พักของเรา อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับ ว่าจะมีแต่ละชั้น พิเศษพิเศษจะมีโซนห้องอยู่ตรงไหนบ้างในชั้นไหนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราต่อไปจะไปดูในส่วนของห้องพัก เราก็ได้ห้องพักเลขที่ 1115 นะฮะ แล้วก็เป็นแบบคีย์การ์ด ในส่วนของห้องพักนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอในส่วนของห้องกลางเนาะ ก็เหมือนคอนโดมิเนียมอะฮะ ก็คือมีห้องรับแขกอยู่ตรงกลาง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูมุมแรกก่อน มุมระเบียงนะครับ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศ2ตัว แล้วก็เนี่ยฮะจะเห็นวิวด้านข้างข้างนอกเนาะ ไปดูด้านใน move มาฝั่งนี้นี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ snack ขนม ในตู้เย็นก็จะมีน้ำดื่ม ครับมีกระติกน้ำร้อน มีไมโครเวฟให้ ครับ อุปกรณ์การใช้งาน ส่วนด้านบนก็จะเป็นเนี่ยครับ พร้อมใช้ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนห้องน้ำเนี่ยชักโครกจะเป็นแบบเนี่ยไฟฟ้าสบายเลย แล้วก็ห้องน้ำห้องอาบน้ำ shower จะเป็นแบบแยกนะครับมีกระจกเลื่อน เป็นเครื่องทำน้ำอุ่ นะครับ ตัวห้องนอนเองจะเป็นลักษณะของเตียงขนาดใหญ่นะครับ king size เลย สองท่าน กว้างขวางอยู่นะครับก็ไม่ถือว่าแคบนะ ในส่วนของวิว ที่เห็นนี่คือก็จะเห็นในส่วนของสระน้ำนะฮะสระน้ำที่เราจะลงไปเล่นกัน อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีสระเล็กด้านล่าง นั่นไง เห็นไหมครับ นี่คือในส่วนของห้องนอนนะครับ ทีนี้วันนี้ของคุณครอบครัว Morning ครับเราจองไว้2ห้อง นะครับจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันแต่เนี่ยครับสามารถเปิดประตูทะลุไปอีกห้องนึงได้ ผมจองไว้2ห้อง อีกห้องนึงก็จะหน้าตาเหมือนกันนะครับ จ๊ะเอ๋ทำอะไรคะ ดูทีวี โอเคครับเดี๋ยวไว้ไปดูส่วนต่อไปครับ อันนี้ก็คือโซนชั้น3นะครับที่เป็นกิจกรรมก็จะเป็นห้องคิดส์คลับแล้วก็สระว่ายน้ำ เมื่อเรามาถึงชั้น3เนี่ยครับจะเป็นสระเล็กก่อน ส่วน Kids Club ก็จะอยู่เนี่ยฮะชั้นเดียวกันเลย อยู่ใกล้ๆสำหรับน้องๆที่ไม่อยากเล่นน้ำนะครับก็มาเล่นในโซน Kids Club ตรงนี้ได้ มีตู้ น้องๆน่าจะชอบนะฮะ น้องๆเล่นน้ำไปส่วนผู้ปกครองก็นี่ครับมีที่รองรับสำหรับผู้ปกครองด้วยไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เกมหรือห้องฟิตเนส โต๊ะพูล สุดยอดเลยครับ โอ้ตอบโจทย์นะฮะ ผู้ใหญ่ก็มาได้เด็กๆก็จะคงชอบมากเลยฮะ โดยเฉพาะโซนแรกขนาดนั้นเนี่ยที่เรามา ต่อไปเราจะไปในส่วนของโซนไฮไลท์ของที่เลยนะครับก็คือ Wave The Wave มีอะไรเราไปดูกันฮะ ก็จะเป็นทางเชื่อมครับจากสระน้ำของเด็ก เด็กเมื่อสักครู่นี้ เดินตรงต่อมานะครับ ตามทางไปเลยอยู่บริเวณของชั้น3เหมือนกันนะครับเป็นอาคารด้านบนเป็นชั้นลอย นี่นะครับ บริเวณด้านขวามือ เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนนะครับ โซนนี้จะมีคลื่นจำลองเอ้าคลื่นปล่อยขึ้นมาพอดีเลยฮะ ทางด้านซ้ายสุดนะก็จะเป็นในส่วนของสไลเดอร์นะครับ เด็กโตขึ้นมาหน่อยอาจจะต้องแบบอยู่ตรงโซนนู้นสนุกสนุกแต่ถ้าเด็กเล็กน่าจะไม่เหมาะ ถ้าเด็กเล็ก มาทางด้านขวามือฮะ นี่เลย บ่อเต่าน้อย บริเวณตรงนั้นครับ Morning น่าจะเหมาะกับตัวนี้ เดี๋ยวไปรับ Morning ลงมาเล่น ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวต้องพา คุณหนูลงมาเล่นแล้วล่ะครับ
ไป
บาย ชั้น
สาม สไลเดอร์
ไปคันครับ
มาทางนี้ค่ะ
เออ <laughs> ของเด็กกันนู้นลูกมวยใจคอจะลงไปเล่นในน้ำเวฟ โอ้จะลงไปเล่นคลื่นเอาอันนี้ก่อน
อย่างไรวันนี้มันก็ไม่ว่ายน้ำ
มาก เอาดอกไม้มาจากไหนคะดอกไม้สีเหลืองเหรอคะ
ถึงไหนถึงไหนคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอ้โหยืนได้ด้วยยืนได้ด้วย สนุกจัด <laughs> มาเลย โอ้โห โอ้โหกระโดด ถึงตรงนั้นแล้ว
แล้วไปต่อค่ะไปว่ายน้ำได้เก่งจัง
ว้าย
กลัวที่ไหน Morning กลัวที่ไหน พร้อมมากพร้อมมาก เก่งจัง ก็สำหรับนะครับเด็กๆที่ ไม่ชอบเล่นน้ำหรือว่ายังเล็กเกินไปก็ยังมีห้องนะครับ สำหรับเด็กๆเนี่ยเข้ามาเล่นในนี้ได้ เห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะหรือว่าถ้าสระน้ำเนี่ยถ้าคนเยอะก็แวะเข้ามาเล่นตรงนี้ก่อนแต่ส่วนของน้อง Morning เอยก็คือเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เข้ามาพักผ่อนตรงนี้ต่อก่อนที่จะรับประทานอาหารเย็นนะครับ
โอ้โห สวนสัตว์มีคุณเป็ดเดินพาคุณเป็ดเดิน
บูธกิจกรรม ตั้งเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็นซื้อคูปองเข้าไปเล่นกิจกรรม ตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีซุ้มกิจกรรมให้เล่น พร้อมอาหารนะครับ ครับก็จะเป็นปลาโป่งระบายสี ตุ๊กตา ปูนยิงปืนนะครับ ยิงกระป๋อง โอ้มีดนตรีสดด้วยแต่อาจจะเป็นรอบมืดๆหน่อยนะครับ มีกิจกรรมให้เด็กๆตัวนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยเท่านั้นเองฮะมาเล่นกันได้วันนี้พิเศษเขามีจัดเพิ่มเติมเข้ามา ส่วนในเรื่องของสถานที่เล่นตรงนี้ก็อันนี้ฟรีนะครับ นั่นไงครับน้อง Morning เล่นอยู่ จ๋านู่นสไลเดอร์ที่คุณแม่ <laughs> วันนี้เล่นสไลเดอร์ยัง เห็นเขาเล่นลูกโป่งมอง <laughs>